สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับ วันนี้มาต่อ Of Fire My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นเหมืองนะครับ ซึ่งเหมืองนี้ฟรีนะเพื่อนๆหมายถึงเขามีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเราสามารถส่งน้องมอนสเตอร์นะครับเข้าไปแบบค้นหาของในเหมืองนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็นน้องโบสกัดนะแบบนี้ใส่เข้าไปก็ใช้เวลา สองชั่วโมงนะครับเห็นปะแล้วเขาก็จะมีของให้นะเป็นของห้าอย่างนะครับ มีทั้งเพชรนะโอกาสได้นะครับ มีตัวนี้สีเขียวๆเป็นคล้ายๆลาวานะมีเห็ดนะครับ ได้เห็ดมาสองอันแล้วนะครับ มีผลึกสีรุ้งๆนะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับ เป็นคล้ายๆกล่องลูกเต๋านะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเนี่ย ฟรีนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ทำเป็นลูกนี่นะครับ คล้ายๆคริสตัลแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าลูกสีเขียวนี่หาค่อนข้างยากนะครับ ผมเก็บสีฟ้าที่เกาะน้ำแข็งเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวของผลึกเนี่ยคริสตัลสีสีนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ฟอสเซียมนะครับ ใช้คู่กับตัวของน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆ เราต้องทำน้ำแข็งก่อนนะอ่าเห็นปะเอาอันนี้อันนี้หมดแล้วนะครับ ผมเก็บมาค่อนข้างเยอะนะ อันนี้อันนี้ก็ทำต้องบอกว่าทำไปหลายลูกแล้วนะมีน้ำแข็งอันนี้นะครับ น้ำแข็งก็ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็มาหาเก็บนะครับ ตัวของคริสตัลให้ครบนะครับ อันนี้สีเขียว เมื่อกี้เก็บต้องบอกว่าเมื่อกี้เก็บไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยเขาอยู่ตามเกาะนะครับ จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็มาหาเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีเขียวกันแล้วว่าทำได้หรือเปล่าครับ สีเขียวขาดข้าวนะครับ ไปเก็บข้าวก่อน ว้าวสองนาทีนะครับในการทำข้าว วันนี้เรามีภารกิจรับน้องนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมจะไปแอบแอบอยู่นะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าขาดอยู่สี่นะ ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปพอเจออะไรที่แบบเป็นตัวของผลึกนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ค่อยๆแบบเก็บสะสมไปเรื่อยๆตอนแรกผมเก็บได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับ ลองขายดูก็ราคาก็ไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ราคาไม่เท่าไหร่แต่สามารถเอามาเป็นแบบผลึกแล้วก็เอามาทำเป็นผลึกแบบนี้นะครับ เขาจะมีเป็นให้เราคล้ายๆเป็นแบบที่ทำอัญมณีมีอันเป็นเป็นแหวนด้วยนะครับ เป็นสีดำด้วยนะ น่าจะไปอันนี้น่าจะเป็นของเกาะอื่นนะครับ ผมเก็บเหรียญก่อนแล้วกัน เก็บเหรียญเนาะโอ้สองพันก็ไม่เยอะนะครับป่ะวันนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ วันนี้ ผมเอาเป็น น้องทานตะวันคูก้าแล้วกันนะครับ โอ้โหหน้าตาแบบ <laughs> เธอต้องมาอยู่ตรงกลางอยู่แล้วใช่ไหม รับก่อนครับ รับของก่อน แอปเปิลนะ อุ้ย แอปเปิลนะครับ ขนม เดี๋ยวดูกันนะครับ มาดูก่อนว่าน้องเขาจะร้องเสียงเป็นเสียงแบบไหนนะครับ หน้าตาบ้องแบ๊วเลยนะครับ เป็นน้องทานตะวันเด็กๆนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ จะร้องเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอ้เสียงรับปุบปุยนะครับ อื้อหือ ยังไม่ร้องเลยนะ รอสักครู่นะเพื่อนๆนะครับ น้องยังพูดไม่ชัดใช่ไหม แต่เสียงแก่นะผมว่า <laughs> แต่ขาเหี่ยวๆผมว่าตัวนี้แก่แน่นอนเลยตัวนี้ต้อง ไม่เหมือนเด็กนะตัวนี้ <laughs> น้องทานตะวันคูก้าล่ะ นะครับ UTriedGamer นะครับ Dawn of Fire My Singing Monsters นะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับน้องมอนสเตอร์ตัวใหม่ของเรานะครับน้อง Flower นะครับ ทานตะวันคูก้าของเรานี่เองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Ungaga unga, ungaga oo, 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 ungaga unga, ungaga oo.